สวัสดีครับ ตอน ค่ำแรงครับ บ่าวจาพาซีนะครับ นี่ก็เป็น ตับหมูสดๆ นะครับ กินเป็นกับแก้มนะครับ ไม่ใช่กินกับข้าวนะครับ กินไปนะครับ ครับนี่ก็ มาครับ แจกข้าวกันครับ ขอย้ำว่าเป็นตับหมูนะครับ นะครับ เดี๋ยวมะนาว เปรี้ยวๆหน่อย นะครับนี่ ตับหมูอ่ะ เย็นเกิน เดี๋ยวจะผู้หมักนะครับ บางคนก็หมัก เปรี้ยวๆหน่อย กินกับแจ่ม นี่ของว่าอะไรหรอกครับ แบบว่า อ่าส่วนมากมันก็จะกินเป็นกับแจ่มนะครับ ตับหมูเนี่ยครับกับข้าวก็ได้ถ้าผู้อยากกินนะครับ โอ้ย ยำคำยำเลี้ยงครับ นี่เป็นใส่ นี่เป็นใส่หมู ลวก มันเป็นตุ่มนะครับ ให้มันสีแดงมันนะครับเนี่ย ตามตรงนี้แหละครับ บ่เน้นกินกับข้าวนะครับเน้นกินเล่นนะครับ เอาข้าวมาโชว์ซื่อๆนะครับแต่ว่าจะกินกับข้าวก็ได้ครับ นี่ นี่ครับ เป่งๆจุ่ม กินเล่นนะครับ กินเป็นกับแกล้ม กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เบิ่งซื่อๆครับบ่ได้ว่ากันนะครับ แต่ผมอ่ะกินเป็นกับแกล้มผมต้องออกตัวกันผมกินเป็นกับแกล้มนะครับ ชอบก็ดูนะครับถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ จะกินบ่ถึงนะ ถ้ากินบ่ถึงอ่ะ มันสิบ่ได้อรรถรส นะครับเพราะมันเป็นของดิบนะครับ มันสิกินแต่พอกุ้มนะครับผู้บ่กินก็แล้วไปนะครับ แต่ว่าผมไอ้ บ่กินแต่ฤาษีสัตว์ป่าครับ สัตว์น้ำบ่กินแต่เสาสะพาน สัตว์บกบ่ได้กินแต่สัตว์ปีกบ่กินแต่กิ่งบินอ่า อืม อืม หวานช่วย อืม แนะนำนะครับ สำหรับผู้เคยผู้บ่เคยกินนะ อย่าไปกินนะครับ อ่าถ้าจะกินก็กินออกจากจากเขาขาไม่ไหมนะครับ ถ้าอยากกินนะครับ ให้ซื้อผงถ่านมาครับผงถ่านคาร์บอน นะครับผงถ่านคาร์บอนมาซื้อเอาร้านขายยา นะครับ มันจะช่วยได้นะครับ เพราะว่าตับ ตับหมูเขาใส่ยาหลาย ครับ บ่คือตับงัวครับ ชี้แจงให้ทราบด้วย <laughs> โอ้ยจะเหียเด้ออืมครับอันนี้มัน อาจจะบอดไม่บันไดนะครับแต่ว่าก็ถือว่า ก็ถือว่าดิบนะครับ ก็ถือว่าดิบนะครับ กินไปผู้ใดกินได้ก็กินผู้ใดกินบ่ได้ก็นั่งเบิ่งซื่อๆนะครับเด้อ อืม อย่าลองเลยน้อง ของมันแรง อ่อนๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวนอนไม่หลับนะครับ นี่ครับ อ๋อแซ่บเลยว่ะ แจ่ว วิธีทำแจ่วนะครับ ต้มน้ำ ต้มน้ำสุก แล้วก็มาผสมกับ มะนาวแล้วก็ใส่แจ่วกับข้าวคั่ว พริกน้ำปลานะครับ พริกน้ำปลาข้าวคั่วนะครับ ไม่ต้องใส่หยังครับ ซ้ำนี่พอ อืมหวาน หวานหอม ทั้งหวานทั้งหอม คล้ายๆอ่ะคล้ายๆหัวน้ำมิ่มไหมครับ คือหัวน้ำมิ่มไหม คือกินมิ่มปะ กินมิ่มผึ้งนะครับรังผึ้งที่ ที่แบบ หัวน้ำอ่ะหัวน้ำมิ่มอ่ะน้ำหวานนะครับน้ำหวาน น้ำหวานผึ้งน้ำหวานมิ่มนะครับ ตัวนี้มันจะกินแบบนี้ได้ครับ นี่ครับ ไอ้ตับเนี่ยกินเดียวกันกับรังผึ้งเลยครับ ทดสอบดูนะครับนะ ยอดประกอบ ขึ้นใจ มาเป็นต้นเลยครับ โจไว้ เอาไปกินกับปลาหมึก มือหลังหมดแล้วครับ ตรงนี้ท่านว่า เอานี่ก่อน ก็ คลิปนี้สำหรับ ผู้ชื่นชอบ ตับหมู สดๆนะครับดิบๆนะครับ จัดไปนะครับ อืม อืม ครับ อืม อืม แซ่บเลยวะ อืม กินไปกินมาแซ่บอ่ะ เนาะ เจ้าก็แซ่บ สวัสดีครับ